ถือว่าก่อนหน้านี้นั้นทำเอาช็อกวงการบันเทิงไปเลยก็ว่าได้หลังจากที่ทางด้านของนิวเคลียร์ หรรษาและก็ดีเจเพชรจ้านั้นได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาเลิกฟ้าผ่าแบบว่าสะเทือนวงการบันเทิงไปเลยแต่ทั้งคู่ก็ยังขอทำหน้าที่พ่อและก็แม่ที่ดีให้กับลูกชายเพียงคนเดียวอย่างน้องไทก้าให้ดีที่สุดแต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าถึงแม้ว่าทางด้านของนิวเคลียร์ หรรษาและก็ดีเจเพชรจ้านั้นจะเลิกลากันแล้วแต่ก็ยังมีภาพของทั้งคู่นั้นไปร่วมเฟรมครอบครัวกันอยู่บ่อยๆก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเพียงแต่แค่แยกห้องนอนกันและขณะนี้ทางด้านของนิวเคลียร์ หรรษาก็กำลังซุ่มทำบ้านหลังใหม่ที่อยู่ใกล้กับบ้านของอดีตสามีอย่างดีเจเพชรจ้าอีกด้วยล่าสุดนั้นก็เกิดประเด็นร้อนขึ้นมาเมื่อทางด้านของนิวเคลียร์ หรรษานั้นได้ออกมาโพสต์คลิปในสตอรี่ของอินสตาแกรมล่าสุดแต่กลับถูกชาวเน็ตนั้นจับโป๊ะเรื่องแหวนแต่งงานโดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาถามว่านี่ฮะมันยังใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายอยู่เลยซึ่งทางด้านนิวเคลียร์ หรรษาก็ตอบไปว่ามันใส่ขวาจ้ะกล้อง mirror ก่อนจะบอกว่าโป๊ะแล้วหนึ่งสุดท้ายชาวเน็ตรายดังกล่าวนั้นก็ได้ขอโทษพร้อมกับบอกว่าเป็น เอฟ ซี